สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โซลาร์ฟาร์มนะครับโซลาร์ฟาร์มประเทศไทยนะครับ วันนี้จะพามาดูการติดตั้งนะครับปั๊ม submerse นะครับแผงสิบแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งระบบนะครับ นี่นะครับเรากำลังจะติดตั้งนะครับ เดินเข้าไปดูนะครับ อันนี้จะเป็น submerse นะครับอันนี้เป็นช่างหลุยนะครับอันนี้ช่างหลุยช่างหลุย
ครับครับสวัสดีครับ
อ่า นะครับช่างหลุยมาติดตั้งนะครับวันนี้ให้กับโซลาร์ฟาร์ม
เทปก็ต้องเป็นเทปละลายนะ เพื่อที่จะกันน้ำ คือ เทปละลายเวลาดึงแล้วมันก็จะละลายเข้าไปเลยนะ อ่าจับไป
อันนี้นะครับเรากำลังจะหย่อนท่อลง ในบ่อนะครับ เป็น submerse นะครับขนาดสี่แรงนะครับ
มาถ้าเทปพัน ว่าง เดี๋ยวนั้นนะ
อันนี้นะครับเราจะใช้เป็นแบบเกลียวนอกเกลียวในนะครับคือไม่ไม่ใช้แบบข้อต่อตรงถ้าข้อต่อตรงมันจะ ตอนเราเอาขึ้นเอาลงมันจะลำบากนะครับอันนี้เราใช้วิธีตัวนี้อันนี้ตัวเหล็กเพจนี่เราก็มาตัดหน่อย ดี ไอ วาย นิดนึงนะครับแล้วก็เอามาไว้ลอง ลองตัวนี้ครับแล้วเราจะได้ประกอบง่ายอันนี้เราพันเกลียวหน่อย
กันร่วง
กันน้ำ
เดี๋ยวคะแนนจับมาจับ จับผ้า
เป็นท่อสองนิ้ว ใช่ไหมช่างหลุยนะ
สองนิ้วครับ
เป็นท่อสองนิ้วนะครับอันนี้นะครับ
จับไว้จับไว้ดิจับให้แน่นๆเออ เอาหมุน แค่ตึงตึงก็พอ พวกนี้พอมีแรงดันมันก็แน่นละ ค่อยแค่ให้มันตึงเข้าหน่อยแค่นั้นเองเนี่ยแค่นี้พอคือรัดสายนี่คือไม่ให้มันสายมันพันยังไงเวลาเราหย่อนลงไป อ่ะยกเพจออก ค่อยๆหย่อนลงไป อ่า
เนี่ยครับ อันนี้นะครับเป็น
กันกันแรงใส่เลยใส่เลย
แป้นแป้นปิดฝาบ่อนะครับ
เป็นติดตาม
อันสุดท้ายนะครับ
สุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายที่เราลงท่อไปแล้วนะครับอันนี้นะครับเอาก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ขันให้ตรง บีบไว้บีบไว้ อ่าใส่ไว้
พักอย่างเดียวพอ
ตัวนี้ก็เป็นสาย dot Y อ่ะไม่ใช่หรอเป็นสาย dot Y เรากันกันมันขาด
อ่า
ไม่ใช่บอกนี้ นี่สาย dot Y
อันนี้นะ อันนี้นะครับก็เป็นสาย dot Y นะครับกันกันกัน submerge แล้วขาดตกลงไปในบ่อนะครับ อันนี้นะครับนี่คือสาย สาย dot Y นะครับนี่ วิธีการวางแผงนะครับ เราต้องวางวางสายขึ้นข้างบนนะครับ ถ้าเราตั้งนะครับ อันนี้เราวางชั่วคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำฐานเหล็กใส่อีกที มาดูนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ข้างหลังนะครับ ตัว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 สายตัวนี้นะครับ ต้องวางให้ขึ้นข้างบนนะครับ มันจะมีลูกศรชี้นะครับ คือพูดง่ายๆคือต้องเอาตัวนี้ไว้ข้างบนตลอด มันจะรับแสงได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ
อืม
เอ็ม ซี โฟร์ ครับ อ่า เข้าหนึ่งออกสอง
อืม
ตัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นออกตัวนี้เป็นออกตัวเมียนะ
อืม
ออกบวก
แล้วในพวกนี้อะไรบ้างอะ หัวหัวเป็นหัวเข้าสายใช่ป่ะ
ครับ หัวเข้าสายเนี่ย แจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ คือมันจะเข้าปุ๊บพอดีเลย ปุ๊บ เวลาถอดเราก็ นะ ถอดออกได้ง่ายๆ สองร้อยยี่สิบเก้า โอ้ หก
มีต่อหกแผง
หกแผงนะครับตัวนี้ ตัวนี้อนุกรมกัน
อืม
เราวนวนได้ สองร้อยยี่สิบเก้า
คนสูง
อ่า ตัวนี้ตัว V
อ่า
ก็นี่ W ก็แดง
ครับ
แล้วก็ U ก็ดำ แต่คราวนี้ดำเราเอา ขาวแทน
อืม
เพราะว่ามันไม่ ไม่ไม่ใช่สีดำ เราก็เอาขาวเป็นดำ
อืม
เป็นสามเฟส เดี๋ยวกาวก็มาลงทีหลังไม่ยาก ไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้าหน้า ไม่ใช่หน้าฝน ไม่มีปัญหา
แต่ที่สำคัญควรลง
อย่าลืมมาลงกาว
แต่ที่สำคัญก็ควรลงเพราะมันมีเส้นหนึ่งนะให้ลงดินเราไม่ต้องยุ่งยาก
<chuckles> ใช่
ถ้าเป็นแบบชาวบ้านเขาแบบง่ายๆ
ใช่
สไตล์แบบง่ายๆ บางทีต้องใส่เสิร์ชใส่โน่นมันเหมือนแบบ มันหลายระบบจัด
ใช่
สาย คือเราไม่ใส่ลูกลอยเรายาวเลย
อืม
ถ้าใส่ลูกลอยก็คือ มันก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ลูกลอย
ลูกลอยไม่ใช้คือถอดเลย คือ on ไว้ตลอดเลย
คือระบบนี้ไม่มีแบตเตอรี่เก็บ
ไม่มีแบตเตอรี่
อ่า มีไฟก็จ่ายเลย
ไฟก็จ่าย แต่ถามว่าเราสามารถใช้แบตเตอรี่ได้ไหมใช้แบตเตอรี่ได้ ให้เราขนานกันเลยบวกก็บวก
อืม
ลบก็ลบ มันเป็นสอง step ใช่ไหม
ครับ
เราเราเราขนานตั้งแต่นู่นมา เราขนานตั้งแต่นู่นมาแล้วห้าแผงห้า
หก
แอนุกรมห้าแผงเอ้หกแผง
หก
แล้วเราก็มา ขนานเอาหก
ขนานอีก
มาขนานหก
อา อา
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับ พร้อมปั้มซับเมิร์จนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แดดออกน้ำแตกนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งไปแล้ว เต็มไปแล้วบ่อนะครับ นี่บ่อที่สองนะครับกำลังจะเต็มอีกนะครับ เต็มภายในสามวันนะครับ บ่อใหญ่ๆยาวๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ